รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท UCI Media จำกัด เสนอ รายการปนัดดากำลังสอง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ราฟรองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
สวัสดีค่ะนี่คือรายการปนัดดา
สวัสดีค่ะ ปนัดดากำลังสอง
กำลังสอง รายการที่จะมีเรื่องราวสาระน่ารู้มามอบให้กับคุณผู้ชมเป็นประจำ โดยเฉพาะในช่วงแรกของเราช่วง In Trend ค่ะ
ช่วง In Trend
ทราบมาว่าคุณพี่ปนัดดาได้ไปแอบไปเจอหนุ่มๆอ่ะแล้วไม่มี
ใช่ หลายคนด้วย
ไม่มีชวน ไปสัมภาษณ์หนุ่มๆ ไปเจอเจอหนุ่มๆ ในยุคไหนนะ
แปดศูนย์ค่ะ
ยุคแปดสิบ เชิญตามสบายแล้วกันทั้งนั้น
อืม ค่ะ
แต่แต่ละคนดังมากนะในยุคนั้น
ใช่ใช่ใช่น้องน่าจะเกิดไม่ทันนะคะคุณน้องปนัดดา
เออเกิด
ทันไหมคะ
เกิดเกิดพอดีแต่ยังยังยังพูดไม่ได้อ่าใช่
ยังอ่ายังไม่ได้ไปกรี๊ด
ยังไม่ได้ไปกรี๊ดสักเท่าไหร่แต่
ค่ะ ค่ะ
ด้วยผลงานของแต่ละท่านเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ยังอยู่ในความทรงจำแล้วก็เพลงยังติดหูของทุกๆคนแม้กระทั่งคนรุ่นใหม่มีการนำมารีเมคกันใหม่เยอะแยะมากมายดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
เจอแล้วก็
ต้องกรี๊ดอ่าค่ะ
ส่งเสียงกรี๊ดได้อย่างแน่นอน ดังนั้นจะเป็นใครคะ
ค่ะจริงๆแล้วพี่ไปดูงานแถลงข่าวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตของวง The Palace ค่ะที่ชื่อว่า The Palace and Friends นะคะซึ่งมันมากค่ะสนุกมากที่สำคัญคือเขาจะจัดใหญ่ขึ้นค่ะเพราะครั้งที่แล้วเขาจัดเนี่ยผู้คนไม่ได้ไปดูเยอะมากเพราะว่าคอนเสิร์ตนั้นบัตรเต็มค่ะวันนี้ก็เลยจัดใหม่ที่
อืม ค่ะ
Impact นะคะอารีนาเมืองทองค่ะ
เอาละค่ะถ้า
อยากชมไหมคะ
ถ้าเช่นนั้นอย่ารอช้าเลขาของเราอยู่ไหน
ค่ะ ค่ะเอามาให้ชมนะคะ
เราต้องการจะดูว่ามีโฉมหน้าหรือว่าแขกรับเชิญมีใครบ้างที่จะอยู่ใน่งานนั้นนะคะ
ใช ค่ะ เอาเอามาจากยุคไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ค่ะ
คุณพี่ปนัดดาคะ
ค่ะ
คุณพี่ปนัดดาบอกว่า
ยุค
The Palace เนี่ยยุค แปดสิบ
แปดศูนย์
ทองกวาวยุค
ยุคไหนคะเนี่ย
นี่มาโปรโมทแผลเก่าเหรอ เตรียมเลือทนแล้วนั้น
น่าน่า น่า ทนไม่ได้เลยค่ะคุณน้องค่ะ
ทนไม่น่าละขวัญหนีหายเลย
มาชมหน่อยค่ะ
อ่ะ
ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม บริเวณชั้น แปด อาคารมาลีนนท์ สอง บริษัท ไอเวฟ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัดมหาชน ได้จัดงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ของศิลปินดังยุค eighty นำทีมโดยพี่จี๊ดรอยัลสไปซ์ ต้นแมคอินทอช สายชนและพีรสันดิอินโนเซนต์ จืดฟอเรเวอร์ ออสคีรีบูน เต้ยอินคา จิ๊บวสุวงศ์พลอย พร้อมด้วยแขกรับเชิญเพื่อนคนสำคัญในคอนเสิร์ต อย่างพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจ ร่วมพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และโชว์เสียงเพลงแห่งความทรงจำ โดยงานจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ ณ Impact Arena เมืองทองธานี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามาบุกถึงการแถลงข่าวคอนเสิร์ตของคนข้างๆกายรูปหล่อตลอดกาลค่ะ พี่จี๊ดสุนทรสุจริตฉันท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ คุณปนัดดามาดำเนินการ โอ้โห
ค่ะ
เป็นเกียรติจริงๆครับดีใจฮะ
โหขอบคุณมากเลยค่ะที่เชิญทางรายการมานะคะ
ครับผม
เมื่อกี้ได้ดูคอนเสิร์ตคร่าวๆแล้วโอ้โห ต้องไปดูวันจริงให้ได้แน่นอนเลยค่ะ
<chuckles> ครับผม
ทีมงานเป็นไงคะทำไมต้องชุดดำกันหมดทุกคนเลย
วันนี้เสื้อผ้า เอ่อ คอสตูม หรือว่าการแต่งกายอะไรต่างๆเนี่ย ก็เหมือนกับเราเป็นชายหนุ่มที่มาจากยุค แปดสิบ เนี่ย เสื้อผ้าต่างๆเนี่ย มันจะมาจากยุคนั้นเลยนะครับ
จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อะไรให้กับคุณผู้ชมบ้างคะ
โอ้โห รับรองไม่ต้องห่วงครับว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
มีความหลากหลายอรรถรสบทเพลง
ค่ะ อืม
ในหลายรูปแบบ
และนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่อยู่ในวง The Palace ค่ะ พี่ต้นของเรานะคะรูปหล่อตลอดกาลค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
มีอะไรฝากให้กับแฟนๆรายการปนัดดากำลังสองทางททบห้านิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ฝากแฟนๆของปนัดดากำลังสองนะครับ ก็ The Palace ของเรานะครับ ก็เป็นวงดนตรีน้องใหม่นะครับ ก็ฝากให้ช่วยดูแลกันด้วยนะครับติดตามพวกเราได้ทาง
ค่ะ
Facebook Fanpage นะครับ The Palace Band Fanpage ครับ
อืม ทำไมถึงมาเป็นแขกรับเชิญใน The Palace คะ
เอ่อคิดว่าเหตุผล
ค่ะ
อันที่แบบว่าเอ่อสุดยอดก็คือว่าอยู่ในยุคนั้น <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวงานนี้เนี่ยค่ะจะโชว์สักกี่เพลงคะ
เขาคงหลายเพลงค่ะเป็นเพลงของตัวเอง
หลายเพลงนะคะ
เพลงสมัยยุคนั้นเลยค่ะหนึ่งเดียวคนนี้
อืม อ๋อ
แล้วก็มีเมดเล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกสนานค่ะนะคะแล้วก็อยากให้มาชมคอนเสิร์ตของเรา
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะอืม ค่ะใช่
<laughs> วันที่ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ที่ Impact Arena ก็จองตั๋วได้แล้วนะคะไทยทิคเก็ตไทยทิคเก็ตใหม่หรือ
ค่ะ ค่ะ ไอทิเกต และที่สำคัญค่ะต้องให้พี่จิ๊บฝากเสียงเพลงเล็กๆที่เป็นท่อนสำคัญเลยที่ทุกคนจำพี่จิ๊บได้เลยให้คุณผู้ชมนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ ค่ะ
รอดอเด็กไทยผมเกรียน ไปเรียนก็เกาะรถเมล์ไม่รอแต่เราแต่งตัวเก๋เกเรไม่เป็นเหมือนใคร ใครจะเป็นนางเอกรอดอ
โอ้โอ้
เฝ้าแต่รอรอทั้งเช้าทั้งเย็น
โอ้โอ้
แม้ไม่รอรอดอใจ
นี้ค่ะสาวเท่
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้
โอ้
โอ้โหชอบชอบ
ยใช่เลยใช่เลย
ชอบที่สุดเลยนะคะอ่ะพอพอพอเถอะพอเถอะ
ค่ะ ค่ะแล้วยุคนี้มีเพลงอะไรคะเนี่ย
เออเออพอ
โอ้ไม่ต้องเลยค่ะเห็นสาหร่ายแล้วงงมากเลยค่ะ
อ๋อเขากำลังจะให้ดูว่าในช่วงท้ายของรายการวันนี้เราจะมีมีปูมาให้ชิมกันค่ะ
ค่ะ อืมหืม
เกี่ยวไหม
<laughs> เกี่ยวกับปูไหมคะเนี่ยเอาก้ามค่ะอ๋อ
อ๋อก้ามปูเอาถ้าเช่นนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่ารอช้านะคะไปติดต่อสอบถามได้ด่วนเลยนะคะสำหรับเรื่องของบัตรคอนเสิร์ตนั่นเองนะคะใครอยากจะไปดูก็รีบบอกมาหรือว่าโทรมาสอบถามทางรายการของเราเพิ่มเติมก็ได้ทาง Facebook ได้นะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะแต่ช่วงหน้าค่ะเรามาดูเรื่องการร้อยไหมค่ะ
อืม
จะเจ็บไหมนะคะและที่สำคัญมันจะหน้าเราจะสวยขึ้นไหม
น่า น่าตุย เหนียงเหนียงจะหายไหม
เหนียงเหนียงจะหายไหมเออค่ะแต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะเดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะ
เออ รำคาญมาก กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการปนัดดากำลังสองค่ะในช่วง Health and Beauty ค่ะ
ช่วง Health and Beauty
ค่ะและวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงามนะคะโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาค่ะ
ค่ะขอต้อนรับแพทย์หญิงณลินีเมธาจิติพันธ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามโรงพยาบาลพญาไทศรีราชานะคะแล้วก็น้องจุ๊บภัทราอธิราชกุลค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และนี่แหละค่ะประเด็นของวันนี้เลยก็คือการร้อยไหมนั่นเองนะคะอยากจะถามคุณหมอเลยว่าจริงๆแล้วการร้อยไหมเนี่ยมันช่วยปรับโครงสร้างของรูปหน้าของเราได้จริงหรือเปล่าคะ
อืม
ค่ะ อันนี้อาจจะต้องพูดถึงวิธีการทำก่อนนะคะสำหรับการร้อยไหมเนี่ยก็คือการสอดเข็มที่มีรูตรงกลางเข้าไปบริเวณที่เราต้องการจะยกกระชับ
ค่ะ อืม
ทีนี้อาพอเราถอนเข็มออกเนี่ยรูตรงกลางที่บรรจุไหมไว้เนี่ย
ค่ะ
ตัวเส้นไหมมันก็จะยังคาอยู่บริเวณที่เราสอดเข็มเข้าไป
อืม
ดึงเอาแต่เข็มออก
อ่าใช่ค่ะ ตัวไหมก็ยังคาอยู่
คือคือเข็มคือเข็มเนี่ยจะเป็นโพรงอยู่ตรงกลาง
ใช่ แล้ว
อืม
มีไหมอยู่ข้างในเป็นเส้น
ก็มีไหมซ่อนอยู่ใช่
ค่ะ
หนึ่งพอดึงตัวกระเปาะข้างด้านนอกปุ๊บที่เป็นเข็มตัวไหมก็ยังคาอยู่
ค่ะ
อ่า
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะมีแนวในการสอด
ใช่ค่ะ อันนี้แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่บริเวณที่ต้องการจะยกกระชับ
อ่ะ
ค่ะแล้วการ
อืม
ค่ะ
อักเสบของใบหน้าล่ะคะคุณหมอ
หลังจากหลังจากร้อยเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ใช่
ค่ะ อันนี้เป็นกลไกปกติของร่างกายเวลามีการเกิดแผลเกิดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งก็เกิดจากการแทงเข็ม
ค่ะ
แล้วก็เวลามีสิ่งแปลกปลอมข้างในผิวหนัง
อือฮึ
อันนี้ในที่นี้ก็คือเป็นตัวเส้นไหมค่ะทั้งสองอย่างนี้ก็จะกระตุ้นกลไกบางอย่างของร่างกายให้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
มีเลือดไหลเวียนมากขึ้น แล้วก็กระตุ้นการหายของแผล
ค่ะ
ก็จะทำให้มีการสร้างเนื้อเยื่อใหม่บริเวณที่เราสอดเข็มเข้าไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเกิดเนื้อเยื่อใหม่ใต้ผิวหนังบริเวณที่เราร้อยไหมเข้าไป
อ๋อ อือฮึ
มันช่วยได้ไหมก็ช่วยได้ แต่ว่าก็อาจจะมีปฏิกิริยาการอักเสบหลังการทำเล็กน้อยค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
อืมแล้วแล้วแล้ววิธีการร้อยเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวนี้บอกมันมีเทคโนโลยีเทคนิคอะไรกับ
ไหมเงี้ยง
ค่ะ
ไหมเงี้ยงไหมก้างปลาไหมปมไหมอะไรนักหนาคะคุณหมอคะ
อะไรอืม ค่ะ
อันนี้ก็เนื่องจากการร้อยไหมเป็นเทคนิคใหม่ ตัวไหมเนี่ยก็ยังมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ให้เหมาะที่สุดสำหรับการยกกระชับผิวหนังหรือว่าให้เกิดผลข้างเคียงกับผิวน้อยที่สุดนะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
คะ
อือฮึ
อืม
และจริงๆแล้วเนี่ยการปรับรูปหน้านะคะที่ทำให้หน้าเรียวหน้า วี หน้าเป็ น V shape เนี่ย
V shape เนี่ย
อืม
จริงๆแล้วมันทำได้โดยวิธีไหนบ้างอะคะคุณหมอแล้วมีผลเสียไหม
ตัดแก้มออก
ไม่ไม่อุ้ยจะดีเหรอคะคุณผู้ชมคะ
เรียวอยู่แล้วไม่ต้องค่ะคุณน้อง
ค่ะ
จริงๆ การที่แก้มไม่เป็นรูป V หรือว่าหน้าไม่เป็นรูป V shape สวยๆ อย่างที่ต้องการเนี่ยมันเกิดจากหลายปัจจัยอาจจะเกิดจากผิวหนังที่หย่อนคล้อยลงก็เป็น
ค่ะ
อือฮึ
ได้ หรือว่าเกิดจากกล้ามเนื้อกรามที่มันใหญ่
อืม
หรือว่าเกิดจากกระดูกกรามอะค่ะที่มันใหญ่ใหญ่แหลมออกมาอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยอาจจะใช้วิธีไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดจากผิวหนังหย่อนคล้อยก็อาจจะใช้เป็นร้อยไหมก็พอช่วยได้ หรือว่าถ้าเกิดให้คงคงตัวมากขึ้นก็อาจจะมีการส่งคลื่น เดี๋ยวนี้ก็จะมีเทคนิคหลายอย่าง เช่นคลื่นความถี่วิทยุเป็นอาร์
ค่ะ
เอฟ หรือว่าเป็น
เอฟ เอ็ม เนี่ยเหรอคะมันมีผลเสียของมันไหมคะในการทำเทคนิคพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
เจ็บอย่างเดียวค่ะ
อันดับแรกเลยค่ะเจ็บแล้ว
อืม
เจ็บแล้ว
ก็
แพง
แพง
อาถูก
<laughs> นะคะ
แพ้ล่ะคะมีโอกาสแพ้ไหมคะ
โอกาสเกิดน้อยที่ที่จะเกิดขึ้นได้ก็อาจจะมีรอยช้ำที่เกิดจากเส้นเลือดมันแตกหลังจากการทำได้
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าพวกรอยช้ำเนี่ยสัก สองถึงสาม สัปดาห์ก็จะหายไป
ค่ะโอ้โ
โอ้โห
อันนี้
เออ
เอาอย่างนี้
แล้วแต่
ห
มีคำถามหนึ่งอยากจะถามแต่บังเอิญบังเอิญหลีตาไปเห็นของน้องจุ๊บว่าคุณผู้ชมจากทางบ้าน
ต้องทำบุญ ค่ะ
ฮะเฮ้
ที่ถามน้องจุ๊บมาเนี่ย
อ๋อตกใจนึกเห็นอะไรของหนู
เห็นของน้องจุ๊บ
อืม
นิดหนึ่งหลีตาไปเห็นก็ ถามเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
คำถามที่อยากถามเลย
คำถามวันนี้นะคะมาจากทางบ้านนะคะจากคุณสุภาวดีจังหวัดชลบุรีนะคะใกล้ๆนี่เองนะคะคือเป็นสาวใหญ่วัย
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบห้า
อืม
อืม
มีปัญหาของตรงนี้ค่ะเหนียงใต้คาง
อืม
มันมีเป็นชั้นเลยนะคะ
ทุกคน
ค่ะ
ทำอย่างไรบ้างที่จะเอามันออกไปหรือว่าทำให้มันกระชับสวยเหมือนเดิม
เอ๊ะ
ค่ะก็เหนียงที่เกิดขึ้นอันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับหลายอย่าง อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เช่นการหย่อนลงของผิวหนังก็ได้หรือว่าการที่หย่อนตัวของกล้ามเนื้อบริเวณคอ
อืม ค่ะ
ก็ทำให้เกิดการหย่อนคล้อยบริเวณที่เราเรียกว่าเหนียงได้
อืม เหนียงอืม
แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญก็คือเป็นเนื้อเยื่อไขมันค่ะ บางคนมีไขมันสะสมบริเวณใต้คาง
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดเหนียงได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการแก้ไขก็อันนี้แล้วแต่คนว่ามีเกิดจากปัจจัยอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเกิดจากการหย่อนของผิวหนังเนี่ยก็อย่างที่บอกอาจจะใช้วิธีเป็น
ค่ะ
Ulthera Thermage ใช้คลื่นความถี่วิทยุคลื่นต่างๆกระชับเนี่ยค่ะได้
อืม
แล้วแล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิด
ค่ะ <chuckles>
ร้อยไหมมันจะช่วยให้มันพืชหายไปไหมคะ
อาอาจจะไม่หายไปแต่ว่าก็จะช่วยกระชับขึ้นตามระยะของของการอยู่ของไหม
จากสามชั้นกลายเป็นสองชั้น
อือฮึร้อยได้ตั้งแต่ตรงไหนคะคุณหมอที่จะช่วยได้
อ่าถ้าตามเทคนิคปัจจุบันก็จะบอกว่าอยากร้อยบริเวณไหนที่
บริเวณอือฮึ
ก็ร้อยได้เหรอคะ
ทำให้กระชับขึ้นก็สามารถร้อยได้แต่ว่าแพทย์ที่ทำอาจจะต้องเชี่ยวชาญนิดนึง
โอ้ยอยากทำนะเนี่ย
เดี๋ยวให้คุณหมอพูดถึงข้อดีข้อเสียของการร้อยไหมให้กับคุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อดีของการร้อยไหมก็คือช่วยยกกระชับได้ อันนี้ก็
ค่ะ
สามารถเห็นผลได้เร็ว แต่ว่าข้อเสียของมันก็คืออันดับแรกเลยเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
มันก็อยู่ได้ไม่นาน
อยู่ได้ไม่นานอือฮึ
ค่ะสองก็คืออาจจะมีผลข้างเคียงภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการทำได้
อืมค่ะ
ก็ถ้าระยะสั้นๆก็อาจจะเป็นแพ้ตัวไหมเองก็เป็นได้
อืม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครไม่อยากเจ็บตัว
อืม
ค่ะ
อ่าผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่ค่ะมีมาสก์อ่าทองคำผสมเพชรนะคะให้สำหรับคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาตอบคำถามท้ายรายการนะคะคุณน้องจุ๊บจะมีอะไรคำถามอะไรดีๆคะค่ะ
<laughs> ค่ะ คำถามวันนี้ก็คืออยากตอบเองมากเลยนะคะ
ค่ะ
เราสามารถมาสก์หน้าเพื่อการยกกระชับผิวได้เนี่ยใช้อะไรเป็นตัวมาสก์นะคะ
อือฮึ
ขอขอช้อยขอช้อย
ข้อ
ค่ะ
ข้อแรกข้อแรกขอ choice ข้อแรกมาสก์ด้วยโยเกิร์ต
ค่ะ อืม
choice ข้อสองคือมาสก์ด้วยทองคำค่ะ
ค่ะ
อ่า
ตอบคำถามเข้ามานะคะง่ายๆเลยค่ะคำถามน้องจุ๊บนะคะสามสายแรกค่ะโทรเข้ามานะคะมอบเลย
ค่ะ Glow and Diamond Mask ค่ะ
โก ใช่แล้วมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทให้สำหรับสามสายแรกที่โทรเข้ามานะคะและอีกห้าสายรับขนาดทดลองไปใช้ฟรีเลยค่ะ
แหมอยากได้จังเลย
ค่ะนะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับแพทย์หญิงณลินีเมธาจิตติพันธ์นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามโรงพยาบาลพญาไทศรีราชานั่นเองนะคะแล้วก็น้องจุ๊บภัทราของเราด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำหรับใครมีปัญหาต่างๆเรื่องของความสวยความงามเราเองก็ยินดีตอบคำถามทุกคำถามเลยนะคะแต่เพียงว่าช่วงหน้านี้ไม่เกี่ยวอะไรกับความงามแต่ดิฉันชอบเป็นการส่วนตัว
หนึ่ง
ปูสดสด Delivery
ว้าว
ส่งถึงนี่และส่งถึงบ้านคุณสักครู่เดียวค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วงที่สามสนับสนุนโดยบริษัท UCI Corporation จำกัด
ช่วง Trick and Tips
อาหารซีฟู้ด
ค่ะ
น้ำจิ้มต้องมาก่อน
อืม
เรื่องจริงอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ตรงนี้ขอฝากไว้ก่อนนะคะ
อืมค่ะ โอ้
ต้องขอสวัสดี
<laughs> สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ผู้มี
ะ
ค่ะ
พระคุณนะคะ คุณสุรีรัตน์ศรีพรหมคำหรือคุณโอนะคะ เจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
เจ คิว ปูม้านึ่ง Delivery ค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงมาทำตรงนี้ได้เอ่ย เพราะว่าเป็นปูม้านึ่งโอ้โหแล้วสดด้วยนะเนี่ย
อือฮึ ค่ะ ต้องถามถึงไอเดียก่อน
คือ
อืม
อืมไอเดียค่ะ
คือเริ่มต้นเนี่ยเราอ่านำปูหรือว่ากุ้งเนี่ยค่ะส่งเป็นค้าส่งอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วร้านอาหารหรือโรงแรมอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินมีปัญหาเรื่องของวัตถุดิบเหลือ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าก็เลยทำให้เรานำมานึ่งกินเองแจกเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
จนกระทั่งเริ่มมีออเดอร์สั่งซื้อเราก็เริ่มมาเริ่มขายอะ
ค่ะ
อ
ค่ะ
อ
ค่ะ
ืม
ื ม แล้วสูตรน้ำจิ้มนี้ได้มาจากไหนคะ
คือแม่ค่ะแม่บอกมาแล้วก็เริ่มค่อยๆทำค่อยๆปรับตามลูกค้าบอกค่ะ
ค่ะ อ
ค่ะ
อ๋อก็ลูกค้าบอกเผ็ดไปอ่อนไป
ืม
ใช่ใช่ค่ะ
เปรี้ยวไปอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งได้รสชาติที่เลิศขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วส่วนวัตถุดิบล่ะคะ อย่างปูอย่างกุ้งอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะได้มาจากไหนอืม
คือที่บ้าน ปูเนี่ยค่ะมาจากแพของเราเองที่จังหวัดสุราษฎร์
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะปูแล้วก็หอยนางรมอะไรเงี้ยค่ะคือจะมาจากสุราษฎร์อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นกุ้งเนี่ยก็จะเป็นกุ้งกุ้งก้ามกรามจากจากภาคกลางค่ะราชบุรี
ค่ะ อือฮึ
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
ไปหาแหล่งมาเอง
ใช่ค่ะใช่
อืม ค่ะค่ะ
นะคะทีนี้บุ๋มอยากจะขอวิธีการแกะปูแบบง่ายๆ เพราะหลายคนอยากทาน
อือฮึ
แต่ไม่กล้าที่จะแกะ
อือฮึน่ามาทันทีเลย
นี่อ่ะเช็ดมือสักนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
เลขานี่น่า
คือ
<laughs> โอ้น่ารักมากเล
รักนะ
<laughs> คือจริงๆแล้วปูของเราเนี่ยนะคะก็จะมีแบบนี้นะคะก็
ยค่ะ ค่ะ
อืมมาดูกันนะคะ
คือตาม
มาดูกันวิธีการแกะปูง่ายๆนะคะ
ไม่ยากนะคะ ค่ะก็คือเปิดตรงนี้ก่อนนะคะเปิดตรงนี้ออกนะคะแล้วก็เปิดกระดองปูนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดตรงนี้มีไข่ปูก็ทานได้ใช่
ถ้ามีไข่ต้องอืมค่ะ
ดูไข่ไม่มีไข่นี่ดูยังไงนะดูด้านล่างใช่ไหมดูตัวเมีย
อ่าจริงๆแล้วปู <chuckles> ใช่ตัวนี้จะเป็นตัวผู้มัน <chuckles> จะไม่มีไข่อย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเวลาเราดู
ก็ง่าย
แล้ว
ด้านนอกรู้ไหมคะว่ามีไข่ไม่มีไข่
ไอ้นี่มันเรียกอะไรนะ
ๆอันนี้เขาเรียกเหมือนนมปูค่ะด้านนอกคือจริงๆแล้วบางครั้งคือมันจะดูยากนิดนึงอะค่ะ
อ๋อนมปู
ค่ะ
เพราะต้องเปิดดูจากข้างในอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็หักตรงกลางเงี้ยค่ะก็คือจะหักไม่ยาก
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็กดลงไปตรงกระดองเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
หักหัก กดลงไปบีบบีบอย่างนี้อุ้ยมันออกมาเป็น
ใช่ค่ะก็จะใช่ค่ะ
ออกมา
ชิ้นเลยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นกรรเชียง
ค่ะอุ้ยขอโทษ
โอ้ ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าไม่อยากแกะเนี่ย
นี่แสดงว่าของสดจริง
ถ้าไม่อยากแกะเนี่ยเราก็จะมีกรรเชียงแบบไว้บริการด้วยเหมือนกัน
ค่ะ แกะไว้ให้แล้ว
เขาจะมีกรรเชียง
ใช่ค่ะ
อืม
ปูอย่างนี้นะคะคือ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่งถึงบ้านแล้วก็เป็นกรรเชียงที่แกะเนี่ยเรียบร้อยอย่างนี้ดูนะคะ
เรียบร้อยใช่ค่ะเป็น
อืมค่ะ
คุณผู้ชม
กรรเชียงแกะให้เรียบร้อยแล้ว
อย่างนี้เลย
ลองแกะกล้ามให้ดูสักนิดได้ไหมคะ
ซึ่ง ได้ค่ะเดี๋ยวแกะ
มีเทคนิคไหมคะ
คือกล้ามถ้าเกิดมันสดมันจะ
นี่ค่ะโอ้โฮง่ายมาก
ออกมาแบบนี้ค่ะ
ฮะเอา
เลยค่ะ
คือ
ใหม่สิ
หักโป๊ะมาเลยค่ะ
<chuckles>
เอาใหม่สิตรงนั้นอ่ะเอาอันนั้นอ่ะหักกล้ามอีกทีนะคะดูนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวนะคะทำเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
โป๊ะชึบ
ค่ะก็มันตอนนี้ปูมันจะแกะไม่ยากนะคะก็จะเป็น
โอ้โหเห็นไหมคะ
เฮ้ย
คือถ้าเกิดมันสดมันก็จะแกะ
คือมันอยู่
แต่มันต้อง
ง่าย
ที่ว่าความสด
สดนะ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าถ้าสดมันจะดึงออกมาได้เลยใช่ค่ะ
เนาะถ้า ค่ะ ดึงง่ายอืมค่ะ
เออเมนูมีกี่เมนูทั้งหมดเนี่ยที่เราจะสั่งได้ดูดูเมนู
ตอนนี้มีประมาณ หกเจ็ด เมนูค่ะก็คือจะเป็นคือของเราเนี่ยเราไม่ได้เน้นการ
อืม
cooking มากนักเพราะว่าเราเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วเนี่ยมัน
ค่ะ
ค่ะ
หาทานไม่ยากหรือว่าคุณแม่ทำเองที่บ้านก็ได้แต่เราเน้นความสดของวัตถุดิบปู
อืม
อืม
เราก็แค่นึ่งกุ้งเราก็แค่เผาหมึกเราเอามาทอดหอยนางรมทานสดเราเน้นวัตถุดิบสด
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ปรุงให้สุกพร้อมน้ำจิ้มแซ่บแค่นี้เลยค่ะ
ค่ะ
เอ่อกฎของการทำ Delivery คืออะไร
คืออ่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออ่าส่งตรงเวลาแต่ถ้าเป็นอาหารทะเล
อืม
Delivery เนี่ยคือความสด
อืม
คุณภาพของอาหารทะเลน้ำจิ้มแซ่บแล้วก็ตรงเวลาบริการดีค่ะ
กี่ชั่วโมงมาถึงที่บ้านเราคะ
ค่ะ
สั่งล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ
หนึ่งถึงสองชั่วโมงเอง
ค่ะ
หนึ่งถึงสองชั่วโมงมา
นะคะ
ค่ะ
ถึงที่บ้านเสร็จ
อืม
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยนะคะถ้าถ้าเกิดจะดูเมนูจะสามารถติดต่อคือดูได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะค่ะ เดี๋ยว
คือของเราเนี่ยนะคะจะมีแฟนเพจค่ะชื่อว่าเจ
ค่ะ
คิว ปูมานึ่ง Delivery ภาษาไทยเลยนะคะแล้วก็เข้าไปดูที่แฟนเพจของเราจะอัปเดตเมนูทุก
อ่าฮะ
สิบโมงเช้าเมนูรายการอาหารต่างๆมีทั้งหมด
อืม
แปด สาขาทั่วกรุงเทพนะคะเพราะฉะนั้นค่าส่งเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่
ค่ะ
สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์
อืม
เบอร์โทรศัพท์นะคะก็เป็นสาขาหลักนะคะสาขารัชดา
ฝากสักนิดหนึ่งค่ะ ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม หก ศูนย์ ค่ะ
อือฮึ
เปิดรับสายตั้งแต่ สิบโมงเช้าปิดร้าน สองทุ่มค่ะ
ทุกวัน
นะคะ
ทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุดนะคะ
ปิดวันที่ปูหมดแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะอย่างนั้นต้องรีบโทร
เดียว
อินสตาแกรมก็มี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อินสตาแกรมก็มี
ค่ะ
Instagram คือ เจคิว
เจคิวปูมา
ปูมานึ่ง
อืม
นึ่งค่ะ
สะกดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อืม
เจ คิว แล้วก็
ค่ะ
พี ดับเบิลยู เอ็ม เอ เอ็น ยู เอ็นจีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นให้ข้างล่างนี้อ่าฮะค่ะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เลขาคะ
ค่ะทำอะไรคะนั่นน่ะ
อุปกรณ์
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเออพี่พี่คุณพี่ปนัดดาคะ
ค่ะเราชิมเลยเหรอคะ
เอา ดิฉันดิฉันให้แค่นี้ค่ะ
อ่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่อ้วนค่ะหนูยอมเสียสละตัวเองแทนนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้ายังไงนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับรายการของเราได้นะคะและที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะถ้าเกิดใครที่อยากจะรู้นะคะว่าเนี่ยงานอย่างนี้เป็นยังไงนะคะความสวยความงามเป็นยังไง
แหม ค่ะ
Facebook มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะเอาเป็นว่าสำหรับในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าพิธีกรนะคะจากปนัดดาบูติกและมัมเมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ นิตยสารโคร
UCI Corporation ค่ะตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่าค่ะ
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
UCI Set Top Box นะคะกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิทัลค่ะและนี่คือเรื่องราวดีๆทั้งหมดของรายการปนัดดากำลังสองนะคะทุกๆวันศุกร์ค่ะ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง ห้า ททบ ห้า แห่งนี้นั่นเองนะคะซึ่งในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับคุณโอ เจ คิว ปู่มานึ่งขอบคุณมากๆเลยค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะเราจะลาคุณผู้ชมด้วยภาพของการกินและกินนั่นเองนะคะเพื่อยั่วคุณผู้ชมยังไงโทรมาได้ที่
กิน ค่ะ
เจ คิว ปูมานึ่งส่งตรงถึงบ้าน
ค่ะเย็นๆแล้วต้องโทรไปสั่งเลยค่ะอือหือ
ไม่เกินสองชั่วโมง ถึงบ้านแน่นอนเรื่องตรงนี้นะคะ
ค่ะ เอาเลยค่ะเราทานก่อนที่จะมีคนมาแย่งเราค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะชิมก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเรากันไว้ก่อนนะคะน้องค่ะอย่าเลยค่ะให้พี่เขาเถอะค่ะ
นี่